แกะไปชั่วโมงป๋ายแล้วครับผม เมนู แก๋งคั่วหอยจุ๊บ หอยขมครับผม วันนี้พบกับอะไรพี่ แกงคั่วหอยขม หอยจุ๊บ
แนะนำให้ซื้อเขากินนะครับ อันนี้มันรู้สึกมันจะมีตัวเน่านะครับ ขังไว้หลายวัน
แกะโชว์หน่อย เรียบร้อย กว่าจะได้แต่ละตัว ขั้นตอนการแกะนะครับผม ปาดผ่านกล้อง
ตัวน้อยๆ นะ
สุดยอดครับผม พร้อมครับ คั่วพริกแกงก่อนครับผม ค่อยๆ จาวไปก่อน ผ่อเหมือนพริกแกงจะน้อยนะครับ เพราะว่าหอยน้อยเหมือนกันครับผม สักถ้วยหนึ่งพอแล้ว กลิ่นมาแล้ว กลิ่นมาแล้วพี่ พริกแกงหอมแล้ว ใส่กะทิลงไป
ใส่หัวกะทิไปนิดหน่อยครับ
กะทิชาวเกาะต้องเข้าแล้วนะครับผม
หอม
กดไว้พี่ ไม่ทันแล้ว <laughs> ขั้นตอนการปรุงรสก็ผ่านไปแล้วนะครับผม อัดบ่ตันครับผม เรียบร้อยฮะ
กะทินิดหน่อย
เอาแบบมันๆ เลยพี่ สวยแล้วเนี่ย สวยแล้ว น้ำก้อมแก้มก้อมแก้มครับพี่ ใส่ผัก ครับ ผักคูนกลงไป
เน้นผักครับ
ใช่ ผักคูนก คนไทยเรียกชะพลู โอ้ หอมครับ หอม บอกเลยว่าดี
นิดหน่อย
ผักก็เริ่มหยอบแล้วครับผม กลิ่นมา กลิ่นมา ตามด้วยผักละชะอมครับผม
จัดการมาเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลย หอม บอกเลยว่าหอม อันนี้ก็ได้ที่แล้วผม
ปิดไฟครับ
พร้อมเสิร์ฟ อื้อหือ ควันจุ้งๆ หอยล้วนๆ ตอนแรกว่าจะแก๋งตั้งตั๋วนะครับผม แต่หอยมันเน่าครับผม ก็เลยต้องแกะ พร้อมเสิร์ฟครับผม สวยงาม ลืมข้าวคั่วครับผม ใส่ข้าวคั่ว <laughs> อะไรครับเนี่ย นะ
ถึงของสำคัญ
วันนี้ก็มีแหนมเนืองแถมมาตวยวันครับผม พร้อมจามด้วย พอพี่เดียวครับผม ครั้งแรกนะครับผม
ขอคำโตๆ ขอคำโตๆ
เต็มเขี้ยว
เด็ด เด็ด เด็ด
ครั้งแรก กินเองชมตัวเองด้วย
หนึบ หอยหนึบมาก
ตามด้วยแหนมเนืองครับผม
ชิ้นโตไปเลย ขอบคุณน้องหน่อยด้วยนะครับ ผู้สนับสนุน กล้วย เฮ้ย ก็ต้องเอาผักลงก่อนเนี่ย
แหนมเนืองจากที่ไหนพี่
น่าจะขอนแก่นนะครับ วีที วีทีแหนมเนือง
วีทีแหนมเนือง
ต้องเข้าแล้วนะครับ
มาเข้าแล้ว
ผักแพวครับ
มีผักแพวด้วยเหรอ
ต้องมีผักแพวครับ ไม่มีผักแพวไม่ได้ครับ แตงกวาครับ น้ำจิ้มครับ ผมช้อนก่อนนะ
ไป เต็มเขี้ยว สุดยอด แหนมเนืองกับคั่วหอยอันไหนดีกว่าพี่
คั่วหอยครับ คั่วหอย
โอเคครับผม เดี๋ยวจะถึงคิวหน่อยนึงพอครับผม ตอนนี้ก็ถึงคิวหน่อยนึงพอครับผม คั่วหอย ไม่เอาผักครับพี่ ผมเน้นหอย เค็ม เต็มเขี้ยวครับผม เอาผักเลย ผักเลย สุดยอดครับผม ต่อด้วยแหนมเนืองครับผม ไม่เอาแป้ง ไม่เอาแป้ง มีกล้วย นี่ก็มีมะม่วง
ใส่แหนมเนืองยัง
ใส่แล้ว ใส่แล้ว เน้นถั่วไปเลย เต็มคำไปเลยครับผม
อร่อยๆ กันครับ
กล้วยมันได้ความฝาดพี่ ผมว่ามันได้นะ มันตัดเลี่ยนด้วย ก็ถือว่าวันนี้ได้กินสองเมนูครับผม แกงคั่วหอยขมกับแหนมเนือง ทีมงาน ผอ.พี่เดียวมาฝากนะครับผม ก็ถือว่าอร่อยตึงกู้ แต่หื้อเลือก เลือกแกงคั่วหอยขมครับผม <laughs> กว่าจะแกะได้นะครับผม เป็นชั่วโมง ก็ถือว่าได้ทำอาหารกินกันนะครับเนาะ วันนี้ก็พระเอกก็คือแกงคั่วหอยขมครับผม ขออนุญาตลาไปกิน ทำกินวันนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ใส่ละลาย มันจะได้ หวาน แล้วก็ แล้วก็หาที่มองหอยลำบากที่ มะกล้วยมันเข้า มันแยก หรือว่ามัน